สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง NongYhok Mobile นะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนปุ่มนะคะ samsung J710 นะคะอันนี้คือตัวเครื่องติดปกตินะคะ ปุ่มนอกกระเด้งหลุดหายไปแล้วนะคะ แล้วก็ใช้ที่จิ้มนะคะ ไม้จิ้มฟันหรืออะไรต่างๆนานาที่ไล่จิ้มกัน ปุ่มในก็แตกไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือแตกนอกในเลยนะคะ ปุ่มนอกไม่มีแต่ปุ่มสวิตช์ด้านในแตกนะคะ เราใช้ของแท้ การติดก็ตามนี้เลยตาม รุ่น J710 กับ J510 จะใส่ด้วยกันนะคะ ตัวปุ่มทั้งนอกและก็ในเนาะ รุ่นที่เสียบ่อยๆก็จะมีรุ่นนี้แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ J700 นะคะ แล้วก็ J7 Core นะคะ วันนี้หยกจะเปลี่ยน J710 ให้ดูนะคะ J710 นี่เปลี่ยนง่าย ถ้าปุ่มนอกมันหลุดหายเราไม่ต้องถอดเครื่องเลยด้วยซ้ำเนาะ เราก็จะยัดเข้าไปได้เลย แต่นี่คือปุ่มในเขาหายด้วยก็เลยต้องเปลี่ยนปุ่มในด้วยนะคะ ในเรื่องของปุ่มนี้ก็คือมีเปลี่ยนทุกวันไม่แพ้จอเลยเช่นกันเนาะ อันนี้อะไรก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแพรปุ่มใน อันนี้ก็จะเป็นแพรปุ่มนอกนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นสินค้าขายดีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของที่ร้าน เพราะว่าลูกค้าใน Lazada Shopee ก็สั่งไปเปลี่ยนทุกวันเลยนะคะ รุ่นนี้ นี่ถ้าปกติก็จะแถมนี้ด้วย เพิ่มเสียงลดเสียงแต่ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนมากมันจะเสียแค่ตัวปุ่มปิดเปิดนะคะ เนื่องจากว่าพลาสติกมันเขาเรียกว่าอะไรมันเล็กนะนิดเดียวเองเนี่ยตรงเนี้ยเห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่นะคะ ขาล็อกอ่ะมันเล็กนิดเดียว นี่มีแค่ขาติ่งตรงนี้ยื่นมานิดเดียว พอเรากดเด้งมากๆอ่ะมันชอบดีดหลุดไม่ก็ยางข้างๆมันสึกมันก็จะหลุดง่ายนะคะ นี่ตัวเครื่องติดอยู่แต่ว่ากดล็อกจอกดอะไรไม่ได้นะคะ นี่หยกจะแกะเปลี่ยนปุ่มเลย ถ้าของใครรู้ว่าปุ่มหลุดหายเปลี่ยนเลยก็ได้นะคะ ปุ่มก็เม็ดไม่กี่บาทเนาะ ถ้าเราไปเปลี่ยนเองก็ได้ไม่ต้องถอดเครื่องด้วยซ้ำแต่ถ้าไปไล่จิ้มจิ้มด้านในพอคาร์บอนข้างในมันแตกก็ต้องได้เปลี่ยนนะคะ แต่ตัวคาร์บอนข้างในเนี่ยมันเปลี่ยนได้ไหมมันก็เปลี่ยนได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนยกแพมันก็ได้อยู่นะคะถ้าไม่มีเครื่องมือเนาะมันก็ต้องเยอะอีกแหละ แต่ถ้าไม่มีเครื่องมือก็สั่งไปเปลี่ยนยกอย่างนี้เลย ไม่ต้องยกคาร์บอนนะคะ รุ่นที่ถอดแบตเตอรี่แกะเครื่องนี่ไม่ค่อยเจอนะส่วนมากอ่ะไม่ใช่ถอดแบตเตอรี่ถอดฝาหลังอ่ะส่วนมากก็จะเป็นแบตในตัวหมดนะ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายที่ยังใช้กันอยู่นะคะ ที่แบบถอดฝาหลังถอดแบตได้เนี่ย ยกโครงออกมาแล้วก็ยกบอร์ดขึ้นมาค่ะ เพราะว่าแพมันทับอยู่เนาะ นี่จะเป็นบอร์ด รุ่นใหม่ๆบอร์ดไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะรุ่นใหม่ๆบอร์ดเหลือครึ่งหนึ่ง <laughs> นี่นะคะ แพปุ่มจะอยู่ตรงนี้ แหนบเราอยู่ไหนขอที่จิ้มหน่อยโอเค นี่ค่ะ แล้วก็จะยกขึ้นมาเปลี่ยนเลย อันนี้เขาเสียอยู่แล้วเรางัดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราใช้อะไรจิ้มจิ้มมากๆนะมันก็แตกในเม็ดมันแตกเม็ดมันไม่เด้งแล้วน่าจะใช้เป็นปลายปากกานะเพราะว่ามีรอยหมึกติดอยู่เนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็จะทำการเปลี่ยนเม็ดใหม่เข้าไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีกาวสองหน้าอยู่ตรงหัวแพรตรงนี้นะคะ นี่ก็ยัดลงไปเลย ต้องดูว่าแพรปุ่มที่เราใส่ลงมามันตรงหรือเปล่านะคะ นี่ใส่เข้าไปแล้วตัวนี้ถ้าสมมติว่ามันเด้งหายไปสั่งไปเปลี่ยนได้นะคะหน้าเพจก็มีขายเนาะ ไม่ว่าจะสั่งใน Lazada Shopee ก็ได้นะคะเก็บเงินปลายทางได้เลย กดเข้าไปแค่นี้มันก็อยู่แล้วนะคะนี่ใส่เรียบร้อยแล้ว ถ้าสมมุติว่าปุ่มนอกหายอย่างเดียวเราไม่ต้องแกะเครื่องเลย เสร็จแล้วก็ใส่นี่โอ้ปุ่มนี้เขาขาดด้วยนี่แหละแล้วก็มีเยอะแยะเปลี่ยนให้เขาไปเลยเนาะ นี่นะก็เปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว เปลี่ยนทั้งคู่เลย นี่จะเป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่บอร์ดเข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นแพรจอค่ะ นี่แพรสมอเนาะ ใส่บอร์ดให้ลงล็อกก็ใส่โครงหลังเข้าไปเลยค่ะ แต่รุ่นนี้ถ้าใครสั่งไปเปลี่ยนเองก็เปลี่ยนง่ายนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้เครื่องมือเยอะเนาะ แค่ถอดน็อตอย่างเดียว ถ้าสมมุติว่าจะเปลี่ยนปุ่มในด้วยนะคะ ใส่น็อตค่ะ น็อตหายไปไหนหนึ่งตัว ไม่เป็นไรมีสำรอง โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่แบตเตอรี่ได้เลยค่ะ ลองกดเปิดดูซิ นี่นะคะ เปลี่ยนก็ง่ายๆค่ะ ถ้าใครจะสั่งไปเปลี่ยนเองก็ได้นะคะ จัดส่งให้ได้เลยนะคะ เก็บปลายทางก็ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนปุ่มนะคะ เปลี่ยนปุ่มที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะเนาะ ใช้แค่ไขควงนะคะ เพราะว่าไม่ต้องปัดกีไม่ต้องเชื่อมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพจร้านแล้วก็ช่องทาง YouTube ของ NongYhok Mobile ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ